สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผม คลิปนี้ เข้ามา ห้า เครื่องยอมรับว่ามีแต่เครื่องสวยๆเลยครับผม อ่ะพี่น้อง Core ไอ ห้า ครับผม มาดูพร้อมกัน ตัวนี้จะเป็น Gen สิบเอ็ด นะครับ นี่สองเครื่องเลยครับผมได้ Gen สิบเอ็ด ตัวนี้น่าจะเป็น แรม สิบหก นะ นะครับผมมาเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเลยนี่ นะครับเป็น Acer จอ สิบสี่ นิ้ว ตัวนี้ Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด แต่แรมนี่น่าจะ สิบหก นะพี่น้อง ตัวนี้ได้ ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งทุกพื้นที่เลยครับ มีกระเป๋าให้ด้วยนี่ กระเป๋าสวยมากครับพี่น้องนี่กระเป๋าครับผม นี่มาคาราโอเกะ เจ้าของเดิมมีติดเครื่องมาด้วยเยี่ยมมากนะครับผม ดูแรมกันหน่อยมาพี่น้อง ตัวนี้ แรมเท่าไหร่ โอ้ได้แรมสิบหกครับพี่น้องเนี่ย นะฮะ นี่ Gen สิบเอ็ด นะครับ Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับผมทุกวันนี้ก็น่าจะประมาณ Gen สิบสี่ แล้ว นะครับ ก็ถือว่าเครื่องเป็นเครื่องรุ่นใหม่เลย ได้มาส่งเครื่องนะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งจะให้ลูกเรียนจะเอาไปใช้งาน ร้องคาราโอเกะจัดได้เลยครับผมนี่ แรมสิบหก เครื่องสวยมากนี่ครับผมดูเอาพี่น้อง นี่ครับผม ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ครับพี่น้องซื้อใหม่ทำไม นะฮะราคานี้เลยนะครับจัดให้ไป ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่ง Acer Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด แรม สิบหก กริ้งกรางกันเข้ามานะครับอ่ะคราวนี้จอใหญ่บ้างนี่ อันนี้จะเป็นจอใหญ่นะครับ สิบห้าจุดหก ตัวนี้ Dell ครับผม ตัวนี้เป็น Dell นะครับ นี่เครื่องตามนี้เลยนะ มีรอยขนแมวบ้างนะครับ ด้านหลังครับผม ประมาณนี้ ตัวนี้ จะเป็น Dell นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม ดี เอ แปด นะครับ ตัวนี้ก็ ได้แรมแปด ตัวนี้ได้แรมแปดนะครับ มีคาราโอเกะติดมาให้พร้อมนี่ นะครับ เครื่องจะประมาณนี้ แบรนด์ Dell นะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบรนด์ Dell จอใหญ่แบตเตอรี่อึด ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จอใหญ่ได้ในราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่ง สี่พันเจ็ดร้อย บาทรวมจัดส่งครับ อ่ะ ASUS ASUS ตัวนี้สีขาวสภาพเครื่องสวย นี่ครับผมด้านหลังขาวจั๊วะเลยนะฮะ สวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ Core ไอ เจ็ด นี่ Gen เจ็ด ครับผม Core ไอ เจ็ด Gen เจ็ด แรม แปด สวยมากขาวจั๊วะเลย มีคาราโอเกะติดมาทุกเครื่องเลยเด้อ นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้อง แบตเตอรี่เก็บไฟ ASUS Core ไอ เจ็ด Gen เจ็ด RAM แปด นี่นะครับ ใครหาอยู่เครื่องสวยๆนะครับ พอร์ตที่จะเสียบก็จะมี วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ใครที่จะเอาไปให้ลูกเรียนก็ได้ หรือจะเอาไปเปิดเครื่องเสียงก็ดีครับผมนะครับ เครื่องราคาเนี้ยใช้นานใช้ทนด้วย เพราะว่ายังเป็นปีใหม่ๆอยู่นะครับ ห้าพันเก้า สี่พันเจ็ด ห้าพันเก้า ราคาที่แจ้งนี่คือรวมส่งให้เลยนะครับ มาดูตัวนี้ครับผมเป็น Acer ตัวนี้เป็น Acer นะครับ ก็ body ประมาณนี้ body ประมาณนี้นะครับ ก็คือมีขนแมวบ้างนะครับนี่นะครับ ด้านหลังครับนี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยม แบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมจอขนาด สิบห้าจุดหก ประมาณนี้ นี่จอนี้พับแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้แบตเตอรี่ใหม่ body ตามนี้เลยนะครับ นี่ให้เห็นกันอย่างนี้เลย อันนี้ผมยังไม่ได้เช็ดนะนะครับ ก็อาจจะมีริ้วมีรอยบ้างนี่อ่ะดูเอานะครับ ตัวนี้จอใหญ่เป็น Core ไอ สาม Gen เจ็ด RAM แปด ตัวนี้เครื่องลื่นเลยนะครับ Core ไอ สาม Gen เจ็ด RAM แปด ตัวนี้ได้ในราคา สี่พันสามร้อย บาทรวมจัดส่ง สี่พันสามร้อย บาทรวมจัดส่งครับ ชื่นชอบตัวไหนโทรมาครับพี่น้อง นี่เครื่องสวยๆเลย สี่พันสามร้อย รวมส่ง ห้าพันเก้าร้อย รวมส่ง สี่พันเจ็ดร้อย รวมส่ง ห้าพันเก้าร้อย รวมส่ง ห้าพันเก้าร้อย รวมส่ง แต่ตัวเนี้ยสเปคแรงปีใหม่ Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด RAM สิบหก คราวเกะมีทุกเครื่อง ใครเอาเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยโทรมานะครับ